รอบนี้สามชารอบหน้ารำวงชะมงเท่งมงด้วยวงลูกทุ่งไทย
ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับตามคำเรียกร้องท่านผู้ชมสำหรับท่านที่มิได้ไปในงาน ชิมอินทผลัมสายพันธุ์ไทยนะครับที่ภูธรากรีนปาร์ครีสอร์ทที่ จังหวัดบุรีรัมย์ท่านผู้ชมบรรยากาศเป็นเช่นนี้ท่านผู้ชมนำสายพันธุ์เด็ดๆจากหลายสวนเลย20 กว่าสวนเนี่ยท่านผู้ชมครับเอามาเพื่อที่จะให้นักชิมทั้งหลายได้มาชิมกันเนี้ยสีสันเป็นยังไงบ้างท่านผู้ชมลูกใหญ่ๆสวยๆเนี่ยทั้งนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นวิเชียรได้ชิมทั้งหมด <laughs> นี่ก็ได้ชิมนี่ก็ได้ชิมนะครับหวานกรอบท่านผู้ชมดีๆเด็ดๆทั้งนั้นแหละท่านผู้ชมครับผมจะเรียนท่านว่าเด็ดๆทั้งนั้นเลยที่นำมาอันนี้ก็เด็ดมาเลย <laughs> เด็ดจริงๆนี่คือสายพันธุ์อะไรนะกินนารีท่านผู้ชม จำได้เลยกินนารีกิโลละ 5,000 นะผู้ชม <laughs> แต่ว่าไอ้นี่อีกสายพันธุ์หนึ่งครับอันนี้ก็ทานแล้วหวานกรอบหวานกรอบนะหวานกรอบสดชื่นดีหวานกรอบสดชื่นดีอร่อยอยู่อร่อยอยู่เด็ดๆทั้งนั้น เขาคัดมาสวนต่างๆเขาคัดมานี่ให้เห็นอย่างนี้คือเอามาบางสวนก็คือต้องการนำมาให้กับผู้ชิมได้ชิมบางทียังไม่แก่จัดนี่บรรยากาศของนักชิมนี่ท่านนายอำเภอมาด้วยนะมาเปิดงานนะครับบรรยากาศตรงนี้นี่คือผู้ที่มาลงทะเบียนชิมนะครับท่านละ 1,000 บาท <laughs> มาชิมท่านละ 1,000 บาทตอนนี้เราตัดกำลังก่อนครับท่านผู้ชมครับให้ทานข้าวก่อน <laughs> ไม่ใช่พักเที่ยงพอดีฮะ ก่อนงานชิมประมาณบ่ายโมงจะได้ชิมตอนนี้ก็ให้ทานข้าวก่อนนะบรรยากาศเป็นแบบนั้นนี่ทานข้าวกันก่อนตัดกำลังกันก่อน <laughs> เอ้าแต่นี่ท่านผู้ชมโอ้โห ของเขาของแท้ของแท้ผมเรียนท่านผู้ชมว่าผมชิมจากทุกสวนว่าสุดยอดเด็ดอร่อยจริงๆนะครับแล้วนี่ของสวนลุงสุเทพนี่ครับไม่ธรรมดานะท่านผู้ชมผมกล้ารับประกันยืนยันได้เพราะว่าผมชิมจากทุกสวนคือทุกสวนที่เอามานี่อร่อยอยู่แล้วแต่นี่คือของสวนของ ลุงสุเทพ สั่งต้นพันธุ์จากกระผมไป ผมน้อยใจตรงที่ว่าทำไมทำลูกใหญ่กว่าผมเยอะจัง โอ้โหลูกใหญ่มากๆนะผู้ชมนะครับรสชาตินี่กรอบอร่อยหวานนี่ ชั่งให้เห็นเลยนะผู้ชมเห็นไหม ชั่งให้เห็นเลยเดี๋ยวผมตัดบาร์ออกให้ท่านได้เห็นว่าตัวเลข1กิโลกรัม33ลูกท่านผู้ชมครับใหญ่มากๆเขาทำใหญ่กว่าใคร ใหญ่กว่าเอาผมเรียนอย่างนี้ท่านผู้ชมครับสวนที่นำมาโชว์ในงานเนี่ย ของน้าสุเทพ33ลูกแกไม่ได้ไปโชว์ในงานนะแต่นี่ส่งมาให้ผมเห็นเป็นประจักษ์พยานว่ายิ่งใหญ่กว่าวิเชียรเว้ย <laughs> ทำใหญ่กว่า เอาแต่สั่งต้นพันธุ์จากวิเชียรไปนะคุณลุงดูแลดี ผมก็กราบขอบพระคุณครับนะให้ผมได้เห็นของดีๆนะผู้ชมครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ไม่มีอะไรมาก นอกจากขออนุญาตอุทานคำว่าโอ้โห โอ้โหจริงๆนะผู้ชม อันเนื่องมาจากว่า ทางคุณน้าสุเทพค่ายหนองสวงนะครับแห่งสวนลุงสุเทพ นะอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย ส่งภาพผลสดอินทผลัมของปีนี้มาให้ดูโอ้อย่าเพิ่งดู เอาอย่างนี้นะผู้ชม ผมขออนุญาตให้ท่านไปชม นะผลสดอินทผลัม สายพันธุ์เด็ดที่ต้นสายพันธุ์ไปจากเรานี่แหละนะเราส่งไปให้ทางคุณน้าสุเทพค่ายหนองสวง ตั้งแต่สมัยต้นเล็กๆยังไม่รู้ว่าเป็นต้นตัวผู้หรือตัวเมียนะส่งไปตั้งแต่นู่น ปรากฏว่าออกลูกกันแล้ว ของปีที่แล้ว ให้ท่านผู้ชมชมกันก่อนว่าของปีที่แล้วเนี่ยเป็นอย่างไรนะให้เห็นก่อนนะ ให้ความสบายใจเกิดขึ้นกับทุกท่านทั้งหลายนะครับ เป็นหลักฐานชัดเจนนะท่านผู้ชมนะ จะให้ท่านได้ทราบว่ากระผมเนี่ยเก็บเรื่องราวนะครับข้อมูลของทุกท่านไว้จริง อย่างคุณน้าสุเทพค่ายหนองสวงนี่นะครับนี่อันนี้คือผลสดของปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ผลสดของปีที่แล้วที่ทางคุณน้าสุเทพค่ายหนองสวงได้ ส่งมาให้ผมได้ชื่นชมนะครับนะอันนี้หลานมั่ง <laughs> เนี่ยลูกใหญ่ๆสีสวยๆหวานอร่อย แล้วก็ที่สำคัญคือลูกค้าที่สั่งซื้อจากคุณน้าสุเทพเนี่ย ก็ได้ส่งข่าวคราวมาถึงผมนะบอกว่าโอ้โหมันอร่อยมากวิเชียร อร่อยจริงๆเนื้อกรอบฟูหวานอร่อยแล้วก็ไม่ฝาดเลยความฝาดไม่มีเลยอะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้คือของปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ภาพผลสดอินทผลัม สายพันธุ์แดงใหญ่ที่คุณน้าสุเทพซื้อต้นพันธุ์จากกระผมไปนะครับเนี่ยผลสดเมื่อปีที่แล้วมาเป็นแบบนี้ได้เรียกว่าสบายใจมีความสุขกันไปเลยนะครับคนซื้อทานก็มีความสุขคนขายก็มีความสุขและที่สำคัญคุณน้าสุเทพเนี่ยเป็นคนดูแลดีมากๆไม่ได้เป็นเกษตรมักง่ายเหมือนนายวิเชียรตามสี <laughs> วิเชียรตามสีเกษตรมักง่าย ส่วนคุณน้าสุเทพเป็นเกษตรดูแลเกษตรใส่ใจนะเกษตรทนุถนอม นะครับดูแลต้นพันธุ์ดูแลต้นไม้ดูแลอินทผลัม ได้สายพันธุ์เด็ดๆดีๆไปก็เลยพัฒนาขึ้นมาอย่างมาก ดีมากๆเลยท่านผู้ชมนะครับนี่ฮะเป็นเสน่ห์แห่งสวนลุงสุเทพที่อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ไอ้นั่นคือของปีที่แล้วท่านผู้ชม <laughs> ปีที่แล้วก็ว่าเด็ดแล้วนะท่านผู้ชมนะเด็ดกันแล้วของปีที่แล้ว ปีนี้นี่ท่านผู้ชมครับส่งภาพกลับมาให้กระผมได้ดูกันโอ้โหนี่พอส่งมาเนี่ย ผมก็ต้องร้องอุทานออกมาโอ้โห ดีกว่าผมครับผม <laughs> ดีกว่าผม ทำดีกว่าเราอันเนื่องมาจากกระผมเนี่ยมันเป็นเกษตรมักง่าย ส่วนคุณน้าสุเทพค่ายหนองสวงเนี่ย นะน้าสุเทพเขาเป็นเกษตรใส่ใจ เกษตรใส่ใจเกษตรชำนาญเกษตรดูแลเกษตรเอาใจใส่ ท่านผู้ชมดูเถอะครับ ปีนี้ ส่งภาพมาให้เราได้เห็นกันแล้วลูกใหญ่มากๆท่านผู้ชม โอ้โหดูแลกันขนาดนี้สวยงามสีแดงสดใสสวยงามลูกใหญ่มาก เห็นกันเลยนะฮะ ดูแลกันขนาดนี้ท่านผู้ชมเอาเป็นว่าคือสายพันธุ์ของเราเนี่ยมันเป็นสายพันธุ์ดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าถ้าคนดูแลมากยิ่งขึ้นเนี่ยดูแลดีมากยิ่งขึ้นเนี่ย มันก็จะดีอย่างที่ของคุณน้าสุเทพค่ายหนองสวงนี่แหละ อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ด เนี่ยผมขึ้นเบอร์โทรให้ได้แล้วนะท่านต้องไปพิสูจน์ด้วยตัวท่านเองนะครับ ปีนี้เนี่ย ดูแลดีขนาดไหนไม่รู้ นะปรากฏว่าลูกใหญ่มากครับ33ลูกมั้ง เดิมทีผมบอกว่า50ลูก50ลูก1กิโลนี่ก็ใหญ่แล้ว ปรากฏว่าของคุณน้าสุเทพค่ายหนองสวงเนี่ย เขาทำได้33ลูกอะครับ33ลูกหนัก1กิโลกรัมเห็นเลย ชัดเจนกันเลยท่านผู้ชมนะครับ ส่วนเขาจำหน่ายราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนั่นเนี่ย ท่านผู้ชมโทรศัพท์ไปถามกันเองนะ โทรศัพท์ไปถามกันเอง นะครับว่าปีนี้คุณน้าสุเทพเนี่ยขายกิโลเท่าไหร่ล่ะ <laughs> อยากได้ชิม <laughs> รสชาติดีหลายท่านบอกได้เลยว่าหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ความฝาดเท่ากับศูนย์คือไม่ฝาดเลย ส่งข่าวกันมาแล้ว ส่งข่าวกันมาเล่าสู่กันฟัง ชัดเจน แล้วคุณน้าสุเทพบอกว่า มันสายพันธุ์ดีอ่ะนะครับไหนๆตรงนี้ขออนุญาตตั้งชื่อใหม่ได้ไหมเอาไปเลยครับผม <laughs> เป็นสิทธิของน้าเลย คุณน้าสุเทพตั้งชื่อใหม่ไปแล้วมีชื่อแล้วนะ แดงน้ำอ้อย เขามีสายพันธุ์ของเขานะครับก็ต้นสายพันธุ์ของเรานี่ไปแหละ ไปตั้งชื่อกันใหม่ได้เลยไม่เป็นไร ให้เป็นเอกลักษณ์นะให้เป็นเอกลักษณ์ของสายพันธุ์ของชื่อของตัวเอง นะครับเป็นเกียรติในวงตระกูลของสายพันธุ์ <laughs> เอาไปเลยตั้งชื่อใหม่ได้เลยครับไม่มีปัญหานะครับนี่เราก็เรียนท่านว่าเราต้องการที่จะให้มีของดีทั่วราชอาณาจักร ของดีๆส่งไปทั่วราชอาณาจักรนี่เป็นความสุขของเราเหลือหลาย นะครับท่านผู้ชมครับส่วนท่านที่ จะสั่งผลสดจากกระผมไปเนี่ยก็มีแต่ว่าลูกเล็กกว่าของน้าสุเทพ <laughs> น้าสุเทพทำลูกใหญ่มาก เอ้า ส่งไปในราคานี้ท่านผู้ชมที่เคารพครับในส่วนของต้นพันธุ์ก็ต้องบอกท่านว่ามันโตขึ้นมาเยอะเลยท่านผู้ชมครับ นี่ครับ2 ปีปลายๆแล้วเนี่ย ไม่ใช่2 ปีปลายๆปีปลายๆมันจะเข้า2 ปีไปแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมต้นก็เลยใหญ่ขนาดนี้ โอ้โหการส่งตอนนี้ก็ ต้องนู่นละฮะต้องเสียสละถังใหญ่ไปเลยล่ะท่านผู้ชม นะ ขนส่งนะเวลานี้ต้องใส่ถังใหญ่ไปเลย ใส่ถังใหญ่ไปขนส่งท่านไปค่าขนส่งก็แพงกันหน่อย นะครับ เอา ขออนุญาต ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ต้นมันใหญ่ขึ้นมาแล้ว ไซส์นี้กระผมขออนุญาตราคาปรับขึ้นมาหน่อยนะครับท่านผู้ชม คือท่านเอาไปปลูกแล้วท่านไม่ผิดหวังอ่ะดูแลดีๆ นะครับดังเช่นของคุณน้าสุเทพค่ายหนองสวงเนี่ย ลูกมันใหญ่มากท่านผู้ชมรสชาตินี่อร่อยสีสันสวยงามหวานเจี๊ยบ ใช้ได้เลย นะครับท่านผู้ชม นะ ไซส์ในถุงนี้เนี่ย ในถุงใหญ่นี้นะผมขออนุญาตปรับราคาขึ้นนะท่านผู้ชมนะไม่งั้นไม่ไหว <laughs> ไม่งั้นไม่ไหว นะ กระผมใคร่ขอความเมตตาปราณีต่อท่านทั้งหลาย นะครับ ว่าขอปรับราคาขึ้นสำหรับ ไซส์ถุงใหญ่นี้นะถุงใหญ่นี้ใหญ่นี้ ส่วน ไซส์ถุงเล็กว่ากันไปในราคาเดิมนะครับ ในราคาเดิมไซส์ถุงเล็ก แต่ว่าจริงๆอ่ะก็รุ่นเดียวกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าพอเราขยายใส่ถุงใหญ่แล้วก็โต เขาโตกว่าใหญ่กว่าเยอะนะครับนะใหญ่กว่าเยอะเลย อ้าวไซส์นี้ราคานี้นะขออนุญาต 2,000 บาทนะท่านผู้ชมนะต้นตัวเมีย ใบรับรองมีใบรับประกันส่งให้ท่าน นะครับดูแลกันไปเนี่ย นะครับ นี่ท่านผู้ชมครับนะ อยากได้สายพันธุ์ดีๆไปปลูกเหมือนกับทาง คุณน้าสุเทพค่ายหนองสวงเราเนี่ย รับรองกันว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอน สบายใจได้ นะครับสบายใจได้เลย ฉะนั้น ให้ท่านได้ สบายใจได้ ครับให้สบายใจได้ แล้วก็ท่านจะได้มีของดีๆ <laughs> ไปปลูกนะครับไปปลูกแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นสมบัติตกทอดเป็นมรดกตกทอดให้กับลูกกับหลานท่าน ครับให้กับลูกกับหลานท่านเลยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับฉะนั้น สบายใจสบายใจเอาไปปลูกแล้วดีเอาไปปลูกแล้วได้สายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดีส่วนท่านเอาไปปลูกแล้วดีขึ้นมาจะตั้งชื่อใหม่อันนี้เป็นสิทธิของท่านเลยนะครับ ท่านไม่ต้องบอกผมหรอกเป็นสิทธิของท่านเลยท่านทำเลย นะเป็นของท่านแล้วตั้งชื่อให้สนอ ให้ไพเราะสนอหูอย่างไรเนี่ยเอาเลยนะครับทำให้ดีทำให้ได้ นะส่วนในเรื่องของการตลาดนี้เราก็ช่วยเหลือกันแบบนี้นะครับสื่อสารถึงกัน นะท่านสื่อสารส่งข่าวมาให้กระผมได้รู้รับทราบกันไปกระผมก็ได้สื่อสารให้กับทุกท่านได้รู้กันว่าเอ้าพื้นที่ตรงนี้ นะท่านสะดวกไปที่สวนนั้นสวนนี้ท่านไปเลยนะนี่ครับในคลิปของช่องสุพรรณทีวีเนี่ยท่านผู้ชมนะนั่นก็คือสายพันธุ์เด็ดๆสายพันธุ์ดีๆที่ กระผมนายวิเชียรตามศรีนะเป็นผู้ส่งสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดีไปให้ พัฒนาขึ้นมาดีแล้วท่านผู้ชม นะครับ สายพันธุ์ที่ส่งไปให้เนี่ยเป็นพัฒนาสายพันธุ์จากเมืองไทย สุดยอดเด็ดแล้ว ไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วง และที่สำคัญคือเรามีเทคโนโลยีในเรื่องของ ทางพันธุกรรมได้อาศัยกับนักวิชาการ แห่งมหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยนะครับท่านอาจารย์กวีท่านด็อกเตอร์ อะไรอะ ด็อกเตอร์ จำชื่อไม่ได้ <laughs> จำได้แต่อาจารย์กวีนะครับนะ เรียนให้ทุกท่านได้รับทราบตามนี้นะท่านผู้ชมนะ ให้ต้นพันธุ์เร่งเอาไปปลูกรีบเอาไปปลูกนะครับท่านจะได้ของดี ของดีไปประดับสวนเดี๋ยวอีกเนี่ยปีหน้านี่ผมว่าแม่มีลุ้นนะครับแต่ว่ามกราปีหน้านี้อาจจะยัง นะครับแต่ว่าขยับไปอีกหน่อยนึงแล้วก็ได้เลยนะได้เลยนะท่านผู้ชมนะเอาละ สายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดีนะครับ นะที่เราได้จัดการส่งให้ท่านไปท่านสั่งกันเข้ามานะครับ สั่งกันเข้ามาเดี๋ยวกระผมจัดส่งให้ท่านรวดเร็วรวดเร็วนะ เร่งด่วน และรวดเร็ว ได้เห็นของดีกันแล้วเนี่ยนะครับไปพัฒนาไปดูแลให้ดีกว่าผม <laughs> ไปดูแลให้ดีกว่าผมนะครับท่านผู้ชมครับนะผมนี่เกษตรมาง่าย ส่วนหลายๆท่านนั้นเป็นเกษตรใส่ใจ พอเป็นเกษตรใส่ใจปุ๊บก็แน่นอนนะฮะ ต้นพันธุ์ สายพันธุ์ดีจากกระผมไปถึงมือท่านท่านก็ดูแลอย่างดี ลูกใหญ่สวยงามเลยนะครับลูกใหญ่มากๆสวยงามมากๆเอาละท่านผู้ชมครับ ส่งข่าวคราวข่าวดีกันไปนะเอาของดีไปให้ท่านส่งถึงมือท่าน ท่านก็ดูแลอย่างดีนะครับสายพันธุ์อินทผลัมสายพันธุ์เด็ดพัฒนา ขึ้นมาสุดยอดแล้ว จัดให้ท่านไปเลยท่านผู้ชมครับขอบพระคุณมากๆครับผม